กศน.ตำบลเขาชนกันขอนำเสนอข้อมูลการคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ 2564 กศน.ตำบลเขาชนกันตั้งอยู่ที่บ้านหนองไผ่ หมู่ที่ 9 ตำบลเขาชนกัน อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ บริหารงานโดยนางนพศร กกพิทักษ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลาดยาว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอแม่วง บุคลากรกศน.ตำบลเขาชนกันประกอบด้วย นางสาวจุฬาภรณ์บุญศักดาภรณ์ครูผู้ช่วย นางสอนกมลแยแฝง ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน และนางสาวณัชชาสุพรรณเศรษฐ์ครูกศน.ตำบล ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศน.ตำบลเขาชนกัน มีการพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอ อีกทั้งได้มีการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.มีการจัดทำข้อมูลในระบบ DMIS ให้เป็นปัจจุบัน มีจำนวนนักศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 34 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 31 คน รวมทั้งหมด 65 คน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 30 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 42 คน รวมทั้งหมด 72 คน สรุปกศน.ตำบลเขาชนกัน มีจำนวนนักศึกษา ปีการศึกษา 2563 รวมทั้งสิ้น 137 คน นักศึกษาในความรับผิดชอบ เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คิดเป็นร้อยละ 100 สรุปจำนวนนักศึกษากศน.ตำบลเขาชนกัน เข้าสอบระดับชาติ หรือ NNET ปีการศึกษา 2563 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ผู้มีสิทธิสอบ 15 คน เข้าสอบ 15 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ผู้มีสิทธิสอบ 14 คน เข้าสอบ 14 คน คิดเป็นร้อยละ 100 จำนวนนักศึกษากศน.ตำบลเขาชนกัน เข้าสอบปลายภาค ปีการศึกษา 2563 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ผู้มีสิทธิสอบ 64 คน เข้าสอบ 59 คน คิดเป็นร้อยละ 92.26 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ผู้มีสิทธิสอบ 73 คน เข้าสอบ 70 คน คิดเป็นร้อยละ 95.16 ครูกศน.ตำบลเขาชนกัน มีการใช้ระบบติดตามนักศึกษาที่มีปัญหาการพบกลุ่ม โดยการเรียนทางออนไลน์ และการออกเยี่ยมบ้านนักศึกษารายบุคคล ซึ่งครูมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย สามารถแก้ปัญหาให้กับนักศึกษาที่ไม่สามารถมาพบกลุ่มได้ตามปกติ นักศึกษามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาคบังคับ ที่มีเกรดเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป ของปีการศึกษา 2563 ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น คิดเป็นร้อยละ 70.64 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นร้อยละ 68.10 กศน.ตำบลเขาชนกัน ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม และนำความรู้ไปใช้ คิดเป็นร้อยละ 100 ด้านการศึกษาตามอัธยาศัย มีผู้เข้ารับบริการ กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน และกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน คิดเป็นร้อยละ 100 ครูกศน.ตำบลเขาชนกัน มีการพัฒนาตนเองทั้งทางด้านทักษะ เทคนิค การจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของนักศึกษา อย่างเป็นระบบและชัดเจน ซึ่งมีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยกับยุคปัจจุบัน เช่น Google Meet Google Form Google Classroom ห้องเรียนออนไลน์ การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ แพลตฟอร์ม มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมผ่านทาง LINE เพจ Facebook และเว็บไซต์กศน.ตำบล จากการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จึงได้รับรางวัลหัวหน้ากศน.ตำบลดีเด่นอำเภอแม่วง ปีพุทธศักราช 2553 จากสำนักงานกศน.จังหวัดนครสวรรค์ รางวัลหัวหน้ากศน.ตำบลดีเด่นอำเภอแม่วง ปีพุทธศักราช 2555 จากคณะกรรมการคุรุสภาเขตพื้นที่การศึกษานครสวรรค์ เขต 2 ได้รับเกียรติบัตรเป็นครูผู้จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ได้ตามเกณฑ์ร้อยละ 80 ของผู้เข้าสอบ และรางวัลกศน.ตำบลดีเด่น ประเภทครูผู้ส่งเสริมชุมชนต้นแบบ ตามโครงการไทยนิยมยั่งยืนดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2562 ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจ เอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลเขาชนกัน มีสภาพอาคารอยู่ในสถานที่ที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วน และปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อม โดยยึดหลัก 5 ส มีเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ ของตำบลตามบริบทของพื้นที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการสร้างจุดเช็คอินสำหรับผู้ใช้บริการ มีการจัดทำรหัส QR Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ที่หลากหลาย ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพ ในการให้บริการ Good Activity ครูกศน.ตำบลเขาชนกัน มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย มีผลงานเชิงประจักษ์ที่โดดเด่น และมีผลการปฏิบัติงานที่ดี เช่น การจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การสร้างโครงงานและนวัตกรรม เครื่องรดน้ำอัจฉริยะประหยัดพลังงาน นำเข้าประกวด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับพื้นที่ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.ประจำปีพุทธศักราช 2563 จากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ระดับประเทศ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.ประจำปีพุทธศักราช 2563 จากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต
คนนะคะเป็นตัวแทนของนักศึกษากศน.อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องเครื่องลดน้ำอัจฉริยะประหยัดพลังงาน
ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลเขาชนกัน มีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ในระดับพื้นที่ มีการวางแผนร่วมจัดกิจกรรม มีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมส่งเสริมและสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้อย่างทั่วถึง และมีคุณภาพ ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลเขาชนกัน มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบของการทำโครงงาน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ซึ่งประกอบไปด้วย 3 ทักษะ คือ 1. ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม 2. ทักษะสารสนเทศ สื่อเทคโนโลยี 3. ทักษะชีวิตและอาชีพ ผสมผสานกับการดำเนินชีวิตตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้ชุมชนเพิ่มผลผลิต ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ให้เกิดประโยชน์ระยะยาว กศน.ตำบลเขาชนกัน ขอจบการนำเสนอข้อมูลการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ 2564 เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ